ทำมะระ ผักกาดดอง J กันนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ เหมือนเดิม ใส่ อะไรนะ ใช้โป๊สับ เห็ดหอมนะคะ ผัดให้หอมค่ะ เรามีโปรตีนเกษตรที่เมื่อวานแช่เหลืออยู่นิดนึงใส่ลงไปผัดด้วยกันค่ะ ผัดพอหอมแล้วนะคะ หอมแล้วใส่ผักกาดดอง ใส่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าหม้อมันใบเล็กไง หม้อมันใบเล็ก เราก็ใส่ครึ่งหนึ่ง เราก็ผัด ผักกาดดองก่อนนะคะ แต่วันนี้ น่าจะได้อยู่ ใส่ทีเดียวเลยก็ได้ค่ะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน หม้อมันใบเล็ก แต่วันก่อนอะทำได้ แต่ว่าใส่เป็น2รอบ ผัดให้ผักกาดดองมีกลิ่นหอมออกมาก่อนนะคะ ผัดเนี่ยค่ะ พอเริ่มมีควันหอมอย่างเดิมเหมือนเดิมนะคะ น้ำที่เราแช่ เห็ดหอมเอามาใช้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้น ตามด้วยมะระเลยค่ะ เรียงลงไปค่ะ เรียงมะระลงไปให้เต็มนะคะ เมื่อกี้ลืมใส่เต้าหู้ ใส่ตอนนี้ได้ เรียงลงไปค่ะ หรือว่าเราจะรอ เอาพอก่อน รอให้มะระมันสลดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเติม มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนะ ลงไปเลย เต้าหู้เดี๋ยวเรามาเติมตอนหลังนะคะ เดี๋ยวรอให้มัน ผักสลดลงไปก่อน เพราะว่าเต้าหู้มันไม่ยุบแต่ผักมันยุบค่ะ จากนั้นเราก็ ปิดฝาค่ะ ปิดฝารอเดือดอย่างเดียวเลยค่ะ มาค่ะ เราดูพอผักเริ่มยุบแล้วนะคะ เมื่อกี้ลืมปรุงรส แต่ไม่มีอะไรมาก เราแค่ปรุงรสด้วยซีอิ๊วอย่างเดียวค่ะ เสร็จแล้วเราเห็นมันยุบมากแล้ว เรายังมีเต้าหู้ที่ยังไม่ได้ใส่ ก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปนะ ใส่ลงไปแล้วก็ พริกขี้หนูโรยลงไปหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงาม